แม่นะแม่เมื่อไหร่จะเลิกจับคู่ให้สักทีอะบอกว่าถ้าอยากมีผัวเดี๋ยวก็หาเองแหละ ฮัลโหลแม่ หนูก็กำลังไปตามนัดอยู่นี่ไงคะ แต่หนูไม่รับปากนะคะ ว่าหนูจะไม่ทำอะไรเขาอะแค่นี้ก่อนนะคะแม่ จะว่าไป ผู้ชายคนนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย
ที่คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย มาสาดน้ำใส่ผมทำไม
ฉันขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะ ฉันไม่ต้องการมาเดทกับคุณ ฉันถูกแม่ฉันบังคับมา ขอโทษนะคะ
คุณมาถึงก็เดินมาสาดน้ำใส่ผม แล้วจะเดินหนีไปง่ายๆแบบนี้เหรอ
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไง จะให้ฉันชดใช้ให้คุณก็ได้
ชดใช้ยังไง
ถือว่าฉันชดใช้ให้คุณก็แล้วกัน
เดี๋ยวก่อนสิ จะรีบไปไหน
เราเลิกกันแล้ว คุณเลิกยุ่งกับฉันสักทีแล้วหลีกไปให้พ้น
แม่ผม ให้มาเอาของที่ผมเคยซื้อให้คุณคืน
ได้
ได้ไหม อ๋อ เสื้อผ้ากระเป๋า แล้วก็รองเท้าเนี่ย ผมก็เป็นคนซื้อให้คุณ
ไอ้ลูกแหง่เอ้ยโตจนป่านนี้แล้วยังไม่มีความคิดของตัวเองอีก
ต้องให้ถอดให้ไหม
ไม่ต้องยุ่ง
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
นี่ของฉัน พอใจยัง
ผมก็แค่ทำตามที่แม่บอก อ๋อ แม่ผมบอกว่า คุณต้องชดใช้เงิน200,000เป็นค่าเสียใจที่ผมอยู่กับคุณตั้ง3 ปีอะ
เลวทั้งโคตรฝันไปเถอะ
เดี๋ยว
อะไรนักหนาให้ลูกไงโตจนหมาเลียตูดไม่ถึงละถ้ายังไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะก็กลับไปดูดนมแม่แกนู่นไป
ผมก็แค่ทำตามที่แม่บอก ดีนะที่ผมเชื่อแม่ แล้วเลิกกับคุณเนี่ย ผู้หญิงชอบใช้ความรุนแรงแบบคุณ ชาติเนี้ยก็คงไม่มีใครเอา
ใครบอกไม่มีใครเอา
ไอ้หน้าปลาไหลนี่เป็นใครเนี่ย
เขาเป็นแฟนฉันเองแหละ
แฟน
เออใช่ใช่ใช่เป็นแฟนกัน <laughs> รักกันมากด้วย
ที่รักคะวันนี้เนี่ยเรามีนัดไปจดทะเบียนสมรสกันไม่ใช่หรอคะ
ทะเบียนสมรส
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ไปจดทะเบียนสมรส <laughs> งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะไอหน้าปลาหมึก <laughs> พอดีต้องไปจดทะเบียนสมรสกับภรรยาเอ้ยที่รักที่รัก <laughs> ไปจดทะเบียนไปทางไหน
ทางนี้ค่ะ
ไปก่อนนะไอหน้าปลาหมึกต้องพาเมียไปจดทะเบียน <laughs> ไปจดทะเบียน
ทำไมมันได้ผัวไวจังเลยวะ ไอ้นี่ก็โคตรโง่เลย ถูกมันหลอกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย
ยีดาวเอ้ย ทำอะไรลงไปเนี่ยไปจดทะเบียนสมรสกับคนไม่รู้จักได้ไงเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยนี่คุณหายไปไหนมาฮะปล่อยให้ฉันยืนโป๊อยู่ตั้งนานอะ
ก็ไปซื้อชุดมาให้คุณนี่ไง โวกเวกโวยวาย
เฮ้ยทำอะไร
ใส่เอาแขนมา จะโป๊อย่างนี้ไง ชอบโชว์เหรอ ดูเนี่ย กินอะไรมามากมายเลยกลมดิ๊กเลยเนี่ย ยืนใส่ชุดอย่างนี้ จากอายคนอื่นเขา เอา นั่งลง นั่งลง นั่งลงไป
ทำอะไร
พูดเยอะจัง
ขอบคุณนะคุณ
คุณนี่ก็ ขี้โมโหขี้เหวี่ยงขี้วีนขี้โวยวายมากเลยเนาะ
ฮัลโหลค่ะแม่
ยายดาว แกอยู่ไหนเนี่ย ทำไมแกไม่ไปเจอพี่เขาตามนัด ปล่อยให้พี่เขารออยู่ได้ตั้งหลายชั่วโมง
ใครบอกว่าหนูไม่ไปเจอพี่เขาล่ะคะ หนูมาเจอพี่เขาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยอยู่ด้วยกันเลย
แกจะไปเจอเขาได้ยังไง ในเมื่อคุณราเชนเขารอแกอยู่ที่คาเฟ่
ฮะ คนที่แม่นัดให้มาเดทกับหนูเนี่ย ไม่ได้ชื่ออนาวินหรอคะ
อนาวินบ้าบออะไรของแก พี่เขาชื่อราเชน
เออ โอเคค่ะคุณแม่ แค่นี้ก่อนนะคะ คุณ ฉันเดทผิดคนอ่ะขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไร
คุณงั้นเราไปหย่ากัน
ไม่ได้หรอก เพราะว่าตระกูลผมมีกฎ คือจดทะเบียนได้แต่ว่า หย่าไม่ได้อะ
หย่าไม่ได้ คุณจะบ้าเหรอจะให้ฉันทำยังไงอะในเมื่อฉันเข้าใจผิดว่าคุณคือคุณราเชน คนที่แม่ฉันนัดให้มาเดทด้วยอะโอ๊ยแม่ฉันเอาฉันตุยแน่เลยอะ โอ๊ยทำไงดีอะ
งั้นเอางี้สิ คุณก็กลับไปบอกแม่คุณว่า เราสองคนเป็นแฟนกันนานแล้วแล้วคุณก็รักผมมากๆด้วย
คุณจะบ้าเหรอใครรักคุณ ฉันไม่ได้รักคุณซะหน่อย
ตอนนี้อาจจะไม่ได้รักแต่ต่อไปก็ไม่แน่นะ คุณอาจจะตกหลุมรักผมก็ได้ ผมหล่อปะ
หล่อค่ะ เอ้ย ฉันไม่คุยกับคุณแล้วฉันไปทำงานดีกว่า
ยี่ดาว แกเป็นอะไรของแกเนี่ย เดินยิ้มอยู่คนเดียว เป็นบ้าหรือไง
ไม่มีอะไร ฉันแค่คิดอะไรเพลินๆน่ะ
อืม เออยายดาว เมื่อเช้าผู้จัดการบอกว่า วันนี้จะมีบอสคนใหม่เข้ามา แกว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
จะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเนี่ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราอ่ะ แกตื่นเต้นทำไมฮะ
โอ้ยยายดาว ก็ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยนะ ฉันก็จะได้แต่งหน้าแต่งตัวทาปากสวยๆรอไงเผื่อฉันเนี่ยจะมีวาสนาเป็นภรรยาท่านประธานกับเขาไง
โอ๊ย ตื่นค่ะ ระดับท่านประธานอ่ะ เขาไม่เอาคนอย่างพวกเราหรอก ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม
อีบ้าเดินยังไงของแกเนี่ย ไม่มีตาหรือไง
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ทันระวังนะคะ
แกรู้ไหม ว่าเสื้อขนแกะของฉันเนี่ย เป็นรุ่น limited เชียวนะ ในเมืองไทยนี่มีแค่ตัวเดียวเท่านั้น ราคาก็หลักแสน ขืนว่าแกทำพังหรือว่าขาดไปอะน้ำหน้าอย่างแกเนี่ย มีปัญญารับผิดชอบไหม
นี่คุณ ฉันก็ขอโทษคุณไปแล้วไงคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะชนคุณซะหน่อย แล้วคุณล่ะคะ เดินมาทำไมไม่ดูฉันบ้างล่ะคะ
นี่แก
หยุดอย่างนี้นะ
พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตต้องช่วยขวัญนะคะ อีพนักงานชั้นต่ำคนนี้ค่ะ มันเดินชนขวัญ และยังต่อว่าขวัญเสียหายอีก ขวัญก็เลยจะตบสั่งสอนมันสักหน่อยค่ะ
แล้วเธอเข้ามาวุ่นวายอะไรที่นี่เนี่ย
พี่โอ๊ตทำไมพี่โอ๊ตพูดแบบนี้กับขวัญล่ะคะ ขวัญเป็นว่าที่คู่หมั้นของพี่นะคะ
เธอมันก็แค่ว่าที่คู่หมั้น แต่เขาเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของฉัน
แล้วขวัญล่ะคะ
ฉันไม่เคยสนใจเธอเลย แล้วก็ไม่เคยคิดจะมั่นกับเธอด้วย เธอกลับไปเถอะ อย่ามายุ่งวุ่นวายกับฉันเลย ฉันมีภรรยาแล้ว
ขวัญไม่เชื่อ ว่าพี่เจ้าอีชั้นต่ำคนนี้มาเป็นภรรยา
ทีนี้เธอจะเชื่อฉันได้หรือยัง เธอว่าภรรยาฉันเป็นผู้หญิงชั้นต่ำ แต่พฤติกรรมที่เธอแสดงอยู่เนี่ย เธอต่างหากล่ะ ที่เป็นผู้หญิงชั้นต่ำ เธอกลับไปได้แล้วป่ะ ที่นี่ไม่ต้อนรับผู้หญิงชั้นต่ำอย่างเธอ <sighs> แค่โดน <laughs> ริมฝีปากนิดเดียว <laughs> นิดเดียวจริง เออ ที่รักจ๋า เราไปกันเถอะ
ไปไหนคะ ฉันต้องทำงาน
โอ้ที่รัก คุณเป็นถึงภรรยาท่านประธานยังต้องทำงานอยู่อีกเหรอ คุณก็แค่ไปนั่งห้องแอร์เย็นๆ ไปนั่งข้างๆผมคอยเป็นกำลังใจให้ผมแบบว่า จุ๊บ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 เป็นกำลังใจให้ผมก็พอแล้ว
คุณพูดอะไร อายเขาไปหมดแล้ว
จะอายทำไมล่ะ ก็สามีภรรยาเขาจะรักกัน ไม่เห็นต้องอายใครเลย จริงไหมครับทุกคน
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ท่านประธาน
เห็นไหมก็บอกแล้วไม่เห็นต้องอายใครเลย ศีลเสมอกัน ถึงได้เจอกัน ได้เป็นคู่กัน หากศีลไม่เสมอกัน ต่อให้เจอกันทุกวัน ต่อให้ถูกบีบบังคับสักแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องจากกันไปอยู่ดี